นี่คือคลิปทำไอติมพิเศษ อี พี สี่ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้รีบๆ เพราะว่าอยากเอาเวลาไปทำคลิปอื่นด้วย นั้นไอติมที่เราจะทำในวันนี้คือเหลือแค่สองอันนี้ เพราะว่าแล้วเราทับอันนี้ไว้ ซึ่งไอเนี่ยมันมีสองแบบก็เลยจบเรื่องซึ่งคลิปนี้เราจะทำยิ่งเคยทำแล้วแหละ แต่ว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย <laughs> ก็เลยทำให้ต้องมาทำใหม่ อันนี้เรามาทำอันนี้ก่อน ส่วนอันนี้คืออันที่สวยนะ แล้วก็ง่ายด้วยตอนเนี้ย เริ่มอันนี้ เอ้ย เริ่มอันนี้กันเลยดีกว่า ฟังเสียงที่ที่แบบว่าเจ้าของเกมแบบว่าทำเสียงเอง หลังจากนั้นก็ให้ใส่พุดดิ้ง
ทำไมเมื่อไหร่จะมาวะ
ดิ้ง
มันจะหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้กินที่อะไรเลย
เออ เอาคุณพูดคำหยาบทำเพื่อ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอันนั้นเป็ดนี่
ถ้าได้ยินเสียงเที่ยง ขออภัยที่เมื่อกี้พูดคำหยาบขอโทษจริงๆ ถ้าได้ยินเสียงบ้าอะไรก็อย่าไปสนใจเลยจะดีกว่า เพราะว่าตัดต่อยิ่งไม่เป็นก็เลยยังไม่ค่อยได้ อะไรได้ ถ้าจุดไหนตัดได้ก็ตัดไปเลย
โอ้ทำไมจะครึ่งชั่วโมงอะหนึ่งชั่วโมงยังไม่ได้กินเลย
ที่สองเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เอาลืมพูดได้ไปพุดดิ้งอาราโมด ออกสัญญาอ๋อลืมบอกพวกนี้ไปด้วย เมื่อวานไม่บอกมอนสเตอร์คุกกี้ มันคุกกี้ยังไงไม่เห็นเหมือนคุกกี้เลยอันนี้มันไอติม จริงๆว่าจะลองทดลองนี่นะจริงๆเขาต้องทำรูปแบบมาก่อนนะถึงจะ ได้อะ เรามาเริ่มตั้งแต่อันนี้เรามาเริ่มเลยดีกว่านี่ เดี๋ยวจะลองแถมทดลองนี้ก่อน เริ่มเลย อันนี้ทำง่ายสุดเลย แต่มันแต่มันไม่ได้ง่ายกับคนที่แบบว่าเพิ่งมาอันนี้ใหม่อะ ครั้งแรกอะมันไม่ใหม่เลยนะ ยากเลย เปิดเสียงดังนั่นแหละ เอา เอ้ย ตอนแรกคือมั่วนะ เพราะว่าแค่อยากจะใส่เล่นๆ จู่ๆแม่งก็ได้เลย เมื่อกี้ได้เสียงกุโตะใช่ไหม โอเค รำคาญเสียงเปลี่ยนนี่ปุ่นน่ะ มาเลยแหละ เดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่งให้ แล้วผมจะดูจากภาพเอาล้วนๆเลยเนาะ ผมว่ามันทำไม่ได้อ่ะ คือแบบว่ารูปแบบมันแบบมันให้เราสุ่มมากกว่า ไอ้บลูเบอร์รี่อ่ะมันมันมีแค่ ว่านั่นนะแล้วเนี่ยเรามาทำไอติมแบบแนวของเราเลยดีกว่า โดยที่ไม่ใช่แบบพิเศษ มาไม่มีแบบไม่ใช่แบบพิเศษอ่ะ ใครจะพูดอยู่ พูดอยู่แบบ พูดอยู่ ไอติมพี่เต็ม อ้าว มันเป็นลูกน่ารักอะ เราจะแถมอีกอย่างหนึงให้ แถมไง เป็นไอติมเรนโบว์ จะโกเรนโบว์นะ งั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่า ขออนุญาตจบ บายบาย